ัลลโหสวัสดีทุกคนนี่ีตอนนี้ของซูสองควันใส่สแนลเห็นผู้สาวแบบนี้แสดงว่าตอนนี้เราอยู่ที่ประเทศลาวจ้า <laughs> อันนี้คือปักเซน้องสาวน้องเพื่อนวนเ <laughs> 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 จออยู่แอกว่าไม่ได้เจอกันโดนแห้งาว่าเก่าอุย้ยนาะงาราสนิทกันเองเดี๋ยวสิพาพไปรอๆอแถวมือง,งปักเซ่นี่แหละแต่ว่าสิไปตลาดละเมืองก่อนเพราะว่ามื้ออื่น กับบ้านนี่เมื่ออันเดียงอันเตยนองทุคนนี่เพราะว่าตอนที่ใหม่ป่นยเมื่อเนี่ยเาก็ต้เมื่อเลี้ยก็เลยว่าอ่าเดี๋ยวไปซื้อไปแดงเลยพวกอันของกินของยานั้แหลาจ้าเนาะอ๋อิเมื่อกนอยุบดอกไม้คะไทมูเดงตือไทมเดแต่ไปซเมื่อวันหน้าได้เลยเออไปซื้อไทมูเดงมาฝากนอยู่แต่ว่าซื้อไทมูเดงเมื่อฝากัน เอาอยู่บ้านกันอะไนี่เนอมันหาหยามันหาหยานี่ยังว่าถ้าจะเยี้ยมขาทายเดียวเห็นหพาะอยู่บ้านใหม่ๆมันลุ้นเอาแถวมาน่ะเห็นเยพดกันทายวิดีโอมาดเโอ้ไม่บอาเงี่มาตันมาเากระยำไใหม่ลุ้นนะงนี่ยนะแต่ว่ากระยำใครมูแดงหอมเลยลแดงะฮะฮะฮะไปใหม่เจ้าท่านลุ้นเบิร์ดมันเหงี่ยแถวมา งแเดี๋ยวถ้ามือเมื่อวานกับทีไทยมันคือเก่านี่ยจ้าออกมืออื่นมืออื่นติดตามกันนึาอีพีเป็นอีพีฝนนั้นก็เดี๋ยวเล่าไลฟ์ดเอย่างเก่าเก่าคนนี้เรื่องเล่าเก่าๆนั่นแหละว่ามันจะเทียงเมื่อวานหนังกรกลับมาวันกลับมากเลยนั่นแหล่ะรู้มีมองไปเนาะติดตามอีพีโซอีทีหนึ่งมันตันโลดอีพีโซ่ดมาอากาศกระหอนเอาขนาดอ้ย มือนในเบ้งสิเบื้งแกองสากบางแกองซากเลยคาเฟแรงอยู่โอ้ยแ่องาปักอุ่สิผาขนเโอ้ปอาขนาดเลยังซ่าสินาตัวนี้เลย่โมปลายสิกโมงกวอก้างื่อเค่ะซเกาโอ้ยรอใครอยู่สิรลงเอามากระโรดลงไสิท่ามาก้อมขาวอยู่บ้านเออแมนวันน่อุ้ยฟุซซาคือเละเต๋ม คือจกูเพิ่งเอดว่นเจ้านี่ยคอิเีอดน่ย้จดตี่มากับผวกัเซี่ยเงินคันว่าเดียวกะจดตี่อ่ะไอกะเจงินเนาะจดตปั้มนี่กันเนาะเาอันนี้ไปิผัวไปเพื่อนไปเด้าเนี่ยว่าทิ้งกูอ่อนหอดละบ่อดแล้วตลาดเราเมือง แต่วงาใจพด่เกะยากขนาดาวก็เดมาตลาดนีู่กเจยเขาก่อนคือนจะในปิดตลาดน้อเมื่อน่งรถกับปิดเลยเมียนคำคำเลยแต่ว่าตลาดสุดก็อยู่เนี่เดี๋ยวสิบาย่างไปเบิรงจอดีว่าเฮ้ยด้นหมมีจอดอยูมเน๊ะก็เนื้อาป๋าจะสาวจอดฟรีเด้อแต่ว่าขึ้นมาก็ผัวนี่กูได้กัวฟัวเนา ยาวังนี่ป 9, ไปเลยเก้าพันไปเจ้างไข้าเเงครมดแดงพะพ <c oughs> ักวานนลเนาะผัวเขาเลยขา

อันนี้แมงแข้งเคยกินไ่เห็นะเอาเสียบเด้ก็ควรลยรอครบควรเลยเรียบร้อยิมแมงแขงฟูทะัดเลยยดอยงกหอมอืมยืดปนาใสาไข่กับมงดาเอากองหนึ่งเด้อ เวลาะเ็นถ้วยเท่าไรสินพันเนสนาเหมนนึงสิหาพันเงินอยากวะเ่ะเอาพี่สั่วหนึ่งเอาคือกวห่งวะ้วยเท่าไเกาะสินหาาอีกเท่ไหร่ตอมเลยเด้อ นายจะซิมหาได้เหรอค้เติมไหนช่ว่หอมธรรมชาตินี่นี่นะอือขปเห็นไข่มุแด,ดงเนาะเห็นแต่ผักหวานอ๋อนี่ดิกองเท่าไได้นี่ก้องเท่าไได้ไข่มุแด,ดงสิ๋หาิหาพันมุบแดหม หมีแสบด้วยนี่นะดอกกระโดนเห้ดอกกระโดนดอกกระโดนหมาอะไรกระโดนมาน้ำนมหมายางหมานแสบเป็นโรโลซาเป็นใบสืบเป็นซิฟกับเครื่องแล้ววานให่อื่มีบุมีบอ้มไมมียู่กระไรเตมอยู่เด้นี่ก็หกได้เพราโตรอแล้วเห อ,อันนี้นะเซบใค่เคยกินแน่นี่นะหูกระโดนเขาจะเอิรนแต่ว่าเขาก็เอิรนหรอกกระโดนอันที่ผานไปา้ขาอังันมีแต่เอันนั้นต้องาสหาก็ได้ต้องงาสหาก็ได้กินกยกยเขากินมือแดงยจังสีแล้วมันจังเสบตืๆกันต้องแลยวจะสเดก๋วยกินหรอกสุก๋วยสุดบสพก็กินอันนี้เลนสะสันเขาได้สันนี่นะก็ัหนหาออาพั้านะเออม้วนอะาย

ัวใหญ่เก่าซิฟ่เขาไล่สังขยมูแดงตัวเท่าไรไม่สั่งหน่อยสังอนสขมูแดงนาะไอเหมอะไรบ้ตัวเท่าไรน่ สั่งน้อยอยากได้งูสิงี้นะสามอันห้าพันจ้าพนเหรอหาักิอไรขต้น ที่หอมเนี่ยที่หอมกระซออันหายเนี่ยกระไรเอือกเล่นแท้เนี่ยหน่นอนมันเล่นเล่นเลยที่เข้าไปนี้มั้งพักผงไนี่ยบ่หมอซ้ามันหายไห่ชื่อไหนซื้อแล้วพักผงสลัดนี่มาเท่าไรสลัดซ้ำมันหายแจกกระไรนะซ้ามันหาอีกแล้วรวมเป็นเท่าไหร่นะพี่หมอซ้าพันโอเค คองหลายๆเนาะไอ้ค้องมาเพียบเออจักยังต่อยังเดี๋ยวเอามื่อเลียงชิมงานบรนาขาใช่ห้า่อน้าเม่อเอ็ื่งสะบ้งเออไม่แข็งไม่แข้งเออไม่แข็งอยู่ใส่อยู่กับหมวกมัวเออแบแยังสั่งน้อยวะใช่พวกเนี้ยนะตามงสังน้อยกินเป็ลยนี่ อยู่บ้านเ้ามันกัสิบะมีบ่เฮยอันนี้คือแมงช่างน้อยเขาจะบ่ไม่ทาอยากนะไปเด้หมืออื่นกับบ้านนาแต่ว่าตอนนี้มาซื้อเครื่องซื้อของไว้ซื้อแนวกินไข่หมูแดงเขาเลยว่าซื้อไข่หมูแดงเศร้าพันป่ะต้องดูความชอกินยังไงบดดันแม่ครือตำมเจียวนั่งเสียบแก้ไข้ขึ้อเมงดาเนาะ หอมังว่กินที่เป็นดอันนี้คือแมงแขงน่อยกลัวหนจะเป็นแมงสังน่อยวิตเจกินแมงสังน่อยผู้หายอยาผื้หญงบรีสุมิเด็ดแม่งล้อก๋ยจังๆเขแจ่บุกเขบเิเจบปุ๊บเออทำนู่นกับบรายทำเนาะก็ทำมาอันไหอาหารบานหน้าครับ จังสีแล้วแม่งแข้งแม่งสังน่อยเันมุดแดมแค่ดีเน่นอืมมันเคยกินแต่น้อยเว้ยเฮ้ยหวมัน๊ดจี๊ดดแบบแาซบีเนาะวาซบีทุ่งนา แต่ว่ายังไม่ทันได้กลับบ้านเด้อมาแว่บูธอาหารจ้าเนื่องจากว่าอยู่เมืองปักเซเขาจะมีงานจะมีงานยังบรู้แต่งานวะรู้แต่งานมีงานอะไรมีของกินแน่นอนสวันก่อนหน้าโรเตนเอลกินล่าโตเตนเอลอะไรสีเห็ุงานยังกับวาซันจุ้อยบ่อันนี้อยู่ที่สนามแดงเดี๋ยวจะนอนสิลงไปส่งคำคำไปแล้วคนมันหลาย ห้ามาสองพี่เวงดีสบายบเยจเรื่องเไกลครับก็แค่ในข้าวไกลอ,อยู่เอาไว้มื่ออืน่นถักกั๊บบานเดี๋ยวสีไทยให้เบิงเดี๋ยวสีไทยบรรยากาศบ้านานายเ <laughs> บิ้งนะวัฒน์นันเลยอยู่อันเมือกบักเซ่แล้วก็เที่ยวเมือบานแล้วก็กลับมาแล้วก็เมือบานวัฒนันละจ้าเรื่องราวมีแค่นี้ก็กระหูแล้วก็ว่ากูก้องไม่เบิ้งด้วยกันเออไงกูก้องไม่เบิ้งเบิ้งเร็วว่ะ ไปเที่ยวมาอยู่แล้เขาบอนมีเท่านี้เนาะเดี๋ยวสิเมื่อเลียงทีมงานแบบแส็ง โอ้แสดงว่าเขาจะมีลิ้นดนตรีม um wow, ั็นบ่มีในห้องโอ้จะน่อยลีบนหลังมีงานคอนเสิร์ตด้วยมานั่งแบบอาบแดดที่ริม าตองมาคำกว่านี้ท่านมาคำกว่านี้ซุ้มอาหารมันก็สิลายเด็<อ>เขาเหลื่อมตั้งเต่หกโมงเกินไป